สวัสดีค่ะ ต่ายนั่งอยู่โรงเรียนอยู่จ้ะ การบ้านเพียบ แล้วก็จะได้พูดอยู่หน้าห้องนำพี่น้อง เอ่อ ครูให้แยกที่นั่งกันเนาะจ้ะ คนหนึ่งนั่งอยู่ในห้อง เอ่อ อยู่ในห้องแล้วอีกคนหนึ่งให้นั่งอยู่ เอ่อ อีกห้องหนึ่งจั่งซี้นะ ให้เขียนไผเขียนมันน่ะพี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ต่ายจะไปพักแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน สวัสดีค่ะ เอ่อ กำลังนั่งกินข้าวพักเที่ยงอยู่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ แม่ต่ายเอาหยังมาแหน่ อันนี้เนาะ อาหาร อาหารเรือเอาเอามากินนำ อันนี้ไปอุ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแอปเปิล แล้วก็จะมีริซิฟรุตติ อันนี้เป็นแบบของเย็น อันนี้ก็เป็นกาแฟเนาะจ้ะ ต้องฟ้าวกินแล้วพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวคนก็จะเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวจะบ่มีที่นั่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคะ ทางพู้นก็เป็นเครื่องอัตโนมัตินั่นน่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากซื้อน้ำอิหยังซี้ แต่เขาจะบ่มี ที่นี่บ่มีขายบุหรี่ แล้วก็บ่มี เอ่อ เขาเรียกหยังล่ะ เอ่อ บ่มีเครื่องที่ เอ่อ เขาเรียกว่าหยังอะ ถอนเงินอิหยังจั่งซี้น่ะ บ่มีเด้อจ้ะ แต่ส่วนมากก็มีน้ำอัดลม แล้วก็พวกขนมขนมช็อกโกลงช็อกโกแลต หรือ มัฟฟินอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ น่าจะประมาณนั้นค่ะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวคนสิมาหลายพี่น้อง นักเรียนนั่นต่างชาติหลายพี่น้อง
يا عثمان <laughs> ما شاء الله عليك، يعطيك العافية. هذا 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 رقم مؤقت بس الشريحة هذيك القديمة اللي كانت معايا شوية الجوال خرب، فأنا خليته للموبايل للإنترنت وللإيميلات الشريحة هذه. كيف حالك حبيبنا؟ آه الله يخليك، أقول لك العسل الآن جاهز، كل الاستيكرات، آه البيانات حقت العسل اللي في القارورة كلها جاهزة. تكون أنت تكون أنت في المساء موجود في المحل عشان أجي أسلمك. الساعة كم تكون؟
<coughs>
سبعة في المساء تكون في المحل أنت، ها؟ بحول الله. خلاص ماشي حبيبي، يعطيك العافية. يلا حبيبي، مع السلامة.
Vänligen vänta, kortet kontrolleras. Tack så mycket.
Mår du bra? Trevligt. Nu är jag hungrig.
Jag har redan ätit. Jag åt klockan elva idag.
Har du ätit? Ja, du har ätit nu?
Men det var gott.
Kul. Ja, jag går och äter nu. Mycket hungrig.
Soppa idag. Soppa och Välj önskad produkt. Vänligen vänta, kortet kontrolleras. Tack så mycket.
แม่ต่ายต้องถ่ายเขาจั่งซี้เด้อ เพราะว่า <coughs> เดี๋ยว อั่น คนเขาจะเดินเข้ามาผ่านกล้องจั่งซี้พี่น้อง เรา เราบ่ถ่ายเขาเข้ากล้องเนาะจ้ะ อาหารเหลืออยู่บ้านก็อิ่มได้ มื้อนี้สิได้พูดหน้าห้องอีกแล้วพี่น้อง เนี่ยมีอันนี้นี่ มันจะเป็นคือจั่งข้าวโอ๊ตนะพี่น้อง มื้อนี้พักสี่สิบห้านาทีจ้ะ กินกาแฟก่อน Hej. Jag har äpple. Vill du ha äpple?
Nej tack.
แม่ต่ายถามเพื่อนว่าต้องการแอปเปิลบ่ฉันมีแอปเปิลอยู่เขาบอกว่าเขาไม่เอาว่าซั่น
زهرة. هاي. الحمد لله.
Hej.